สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เอาดอกไม้มาให้ป้ารักปลูก ที่วัดนะคะได้ถือโอกาส present วัด <laughs> present วัดค่ะ ดอกไม้งามงามค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือดอก อะไรไม่รู้นะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะมีเยอะแยะเลยค่ะ ดอกไม้เยอะมาก แล้วก็มีแต่ดอกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะน้องยังไม่ขึ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่เป็นดอก นี่ก็เป็นดอกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้งามงามค่ะ ดอกฝิ่นค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ให้ชมนะคะ ชมรอบๆวัด ชมดอกไม้ ชมดอกไม้ตอนกี่ทุ่ม โอ้ยยังไม่3ค่ะ ตอน2 ทุ่ม ตอน2 ทุ่ม58ค่ะ 2 ทุ่ม 58ค่ะ พาชมดอกไม้ตอน2 ทุ่ม 58ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ต้องถามปลัด <laughs> สีม่วงสวยมากค่ะ สีม่วง โบตันแล้วก็ต้องตัดดอกมันทิ้งนะคะ คือเขาเป็นดอกมากเลยสวย สวยงามมากเลยต้นนี้นะคะ <laughs> ดอกต้นไม้ออกดอก สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ดูกระถางนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอ ภาพเดี่ยว สวยค่ะ สวยงามมาก ยุงเยอะค่ะ สวย สวยงามจริงๆ มีดอกเหลืองด้วยนะคะ พามาดู อันนี้เป็น สภากาแฟค่ะ <laughs> coffee วัด นี่ค่ะ เป็น coffee วัด นี่ค่ะ สวย แล้วก็มีอะไรอะ โทรศัพท์ telephone สมัยก่อนอนุรักษ์ค่ะ นี่ค่ะ เอาดอกไม้มาให้ปลัก ปลักปลูก ในกระถางนี้นะคะ ในกล่องยุงเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ดอกไม้สวยงาม ดูต้นดอกไม้ มีจักรยานด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีจักรยานด้วย มีป้ายสัมมาอรหัง ค่ะ มีสะพานญี่ปุ่นด้วย <laughs> สะพานญี่ปุ่นค่ะ ก็ อยู่บนสะพานก็สามารถ ดูบรรยากาศได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ จะให้ดู บรรยากาศนะคะ อันนี้สถานีกาแฟวัด Coffee วัด Station นี่ค่ะ Coffee วัด Station พาชมค่ะ พาชม พาชม พาชมดอกไม้ สวยงาม นี่ค่ะ มา บรรจบตรงนี้อุ้ยยุงกัด ไปสมาอันนี้คืออันนี้นะคะ อันนี้คือถนนตักบาตรค่ะ ถนนตักบาตรสวยงามมากเลย หน้า ร้อนอย่างนี้เวลาจัดงานก็มาจัดตรงนี้ค่ะ เวลาตักบาตรก็มาตักตรงนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้พาชมวัดค่ะ พาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ สวยงามมากค่ะเนี่ยปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบงามมากเลยค่ะ มาจบลงตรงนี้นะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือดอกไม้ตระกูลฝิ่นนะคะ ตรงนี้เป็นสวนหย่อมที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ การดูแลอย่างดีเลย เป็นระเบียบเรียบร้อย สีเหลืองนี่สวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สีเหลืองสวยงามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปของปาลิดา ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ